สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ก้องธรณีล่าชัย 6 ไฟต์รวด กิ่งซางเล็กกู้ศรัทธามหาชน ศึก ONE ลุมพินี 48 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เดินหน้าสานต่อความมันสร้างความประทับใจให้แฟนกีฬาการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง กับรายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ยอดนิยมที่ถ่ายทอดสดสู่สายตาผู้ชมมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลกศึก ONE ลุมพินี 48 อัดแน่นไปด้วยคู่แข่งขันฝีมือฉกาจรวมทั้งสิ้น 12 คู่ ประกบดวลกันบนเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 19 มกราคมนี้ คู่เอกนำรายการก้องธรณีสอสมหมาย มวยซ้ายฟอร์มแรงวัย 27 ปีจากเพชรบูรณ์ เดินหน้าล่าแต้มชัย 6 ไฟต์ติด เพิ่มโอกาสลุ้นได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE เตรียมลั่นกองรบพบกับชารีฟ มาซอริเอฟ น้องใหม่วัย 25 ปีจากรัสเซีย ดีกรีแชมป์มวยไทยยุโรปปี 2560 ที่หวังทำเซอร์ไพรส์หยุดความฮอตของพ่อน้องฉลามให้ได้ โดยทั้งคู่พร้อมวัดความเฉียบคมกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ขณะที่คู่รองเพชรแสนแสบสจารุวรรณมวยซ้ายแข้งโหดวัย 21 ปี จากอุบลราชธานี ดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่น 122 ปอนด์ เปิดตัวเจองานสุดท้าทายแลกอาวุธหนักกับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนมวยขวาบูดุดันวัย 24 ปีจากศรีสะเกษเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 18 ที่ได้โอกาสกลับมาแก้ตัวตามล่าแต้มชัยแรกของรายการ โดยเตรียมเดินลุยแลกฟาดปากกันในกติกามวยไทยแคทเวท 124 ปอนด์ ด้านคู่เอกอินเตอร์กิ่งซางเล็ก มวยฝีมือเชิงดีวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในรอบ 6 เดือน ไม่หวั่นเปลี่ยนคู่ชกด่วนพบโจอาคิม อูรากีกำปั้นวัย 29 ปี ชาวฝรั่งเศสเชื้อสายแอลจีเรียเข้าเสียบแทนโมฮัมหมัดซาเดกี ที่ขอถอนตัวเนื่องจากอยู่ในช่วงโศกเศร้ากับการไปของเพื่อนร่วมค่ายฟาริยาอามินิปัว โดยพร้อมฉากหนักกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ศึก ONE ลุมพินี 48 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 19 มกราคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 20:30 น.